สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูดอกโมกนะคะ ทุกคนร่วงเต็มดินเลย สวยมาก ดูค่ะ น่ารักมากๆเลย อันนี้คือดอกร่วงนะคะ แต่ทีนี้มาดูตรงต้น ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูมันจะมี ตูมๆนะคะ อันนี้คือตูม เนี่ยน่ารักมาก เต็มต้นเลย เนี่ยค่ะ นี่ สวยน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นที่เล็กปลูกนานแล้วนะคะ จริงๆมันสูงแล้วล่ะ แต่เราตัดตลอด วิธีการให้ออกดอกก็คือเราต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดตลอดแบบนี้เขาก็จะแตก ยอดใหม่ออกมา แล้วต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะ คือมีอยู่ต้นนึงไม่ใส่ปุ๋ยก็ไม่ออกดอก แล้วก็ชอบแดดนะคะ ให้มีแดด เขาจะออกดอกแบบเยอะมากๆเลย เนี่ยค่ะ น่ารัก ใครที่ชอบดอกไม้สีขาว นะคะ ร่วงกระจาย น่ารักมากเลยค่ะ เป็นดอกไม้เล็กๆนะคะ เดี๋ยวเล็กลองดมดูซิว่ามันมีกลิ่นหอมไหม หรือมันหอมตอนเย็น กลิ่นอ่อนๆค่ะทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่าตอนเย็นมันจะหอมกว่านี้ไหม เพราะมีบางต้นอย่างพุดน้ำบุตรอย่างเงี้ย พอตอนเย็นมาแค่เดินผ่านนี่หอมมาก แล้วก็ กระดังงานะคะ จะหอมมากๆเลยเนาะ เนี่ย กระจายเต็มเลยค่ะ เห็นไหม สวยมาก น่ารักค่ะ น่ารักมาก ดู ดอกก็จะเป็นกลีบ5ดอกนะคะ มีเกสรเล็กๆ เป็นกลีบ มี5กลีบ เนาะ นี่ค่ะ นี่ สวยมากเลยค่ะ ทุกคนดู มันน่ารักนะ นี่ ตัดเล็กตัดนะคะ ก่อนหน้านี้มันก็จะทิ้งช่วงในการออกดอก ถ้าเราไม่ตัดนี่ ตัดทุกกิ่งเลยค่ะ ตัดหมด นะ นี่ ก็จะประมาณนี้ ใครชอบดอกโมกนะคะ ดอกสีขาวก็ปลูกได้เลย เป็นไม้มงคลด้วยนะทุกคน เป็นไม้มงคลด้วย วิธีการขยายพันธุ์ได้หลายแบบ บางคนก็เอาไปชำน้ำ ชำน้ำเหมือนกับ ดอกพุดทั่วๆไปนะคะ พุดมะลิชำน้ำได้นะ กุหลาบก็ได้เป็นบางสายพันธุ์นะคะ ถ้าเป็นกุหลาบเลื้อยน่ะได้แน่นอนเนาะ แล้วก็ แล้วก็ชำน้ำได้ชำดินได้ แต่ว่าดินเนี่ยต้องร่วนซุยนะทุกคน ดินต้องร่วนซุยต้องใส่แบบวัสดุช่วยปลูกก็คือพวกขุยมะพร้าวแกลบให้มีการร่วนซุยมันจะออกรากได้ง่าย แล้วก็รดน้ำให้สม่ำเสมอนะคะ อีกวิธีการหนึ่งคือตอนกิ่งค่ะ ตอนกิ่ง และวิธีการสุดท้ายนะคะก็คือเพาะเมล็ดค่ะ แต่เอาจริงๆเล็กไม่เคยเห็นเมล็ดนะคะ แต่ว่ามันเกิดจริงท่านผู้ชมเนี่ย คือต้นโมกเนี่ย อันนี้เกิดจากเมล็ดแน่นอน เพราะจริงๆแล้วเล็กปลูกแค่ต้นเดียว เนี่ยเห็นไหม ต้นใหญ่แล้วนะคะ เอามาปลูกแรกๆมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เห็นไหม อันนี้ข้อมือหุ้มได้แล้วนะ นี่ก็ใช่ค่ะ นี่ก็ต้นโมก อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรมะกรูด มะกรูดนะคะ โอ้สีขาวน่ารักมากเลยค่ะทุกคน ตอนที่แบบบานที่ต้นนะยิ่งสวย อันนี้มันร่วงลง เกิดจากฝนตกนะคะ ฝนทำให้ร่วงด้วย เนี่ยเห็นไหม เพาะเมล็ด เกิดใหม่ค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้ขุด นี่เกิดใหม่ จากเมล็ดนะคะ หลายต้นเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 ทางนู้นนะคะ อีก2ต้น เนี่ย วิธีการขยายพันธุ์นะ ถ้าแบบความคิดของเล็กนะ ถ้าปลูกเป็นแถวเนี่ยจะสวยมากเลย ปลูกเป็นแถวจะสวย จะสวยนะคะ เพราะว่าเวลาออกดอกโอ้มันสวยนะทุกคน แล้วก็ต้นก็ไม่ได้เกะกะอะไรมากมายนะ เราสามารถตัดได้เรื่อยๆ และต้นโมกเนี่ยจริงๆใบจริงมันจะเขียวเข้มนะ ช่วงที่มันออกดอกมันจะเป็นแบบว่าออกยอดใหม่ ออกดอกใหม่เงี้ย ใบมันจะสีเหลือง เหลืองอ่อนๆ เขียวอ่อนนะคะ เนี่ยมันสวยนะทุกคนสวย และเล็กนั่งอยู่ตรงนี้นะ มันมีทั้งตูมและบาน มันก็จะมีกลิ่นหอมแบบอ่อนๆ มาโชยที่จมูกเรา อุ้ยน่ารัก น่ารัก อดถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะ เนาะ ใครที่ชอบดอกโมก โอ้ยน่ารัก น่ารักมากเลยทุกคน นี่ โอ้ น่ารักค่ะ ดู นี่แหละ นี่ นี่ มีกลีบดอก5ดอก โอ้ น่ารักค่ะ ดอกเล็กๆ ใครที่ชอบแบบดอกไม้สีขาวดอกเล็กๆอ่ะ มันน่ารักจริงๆค่ะ ไปปลูกได้เลยนะคะ ไปปลูกได้เลย ส่วนตัวนี้เป็นแมวดำ แมวดำอยากเข้ากล้องอีกละ ค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะ แมวดำเนี่ยมันสีดำเฉยๆนะ แต่ว่าคือนิสัยอ่อนโยนขี้อ้อนนะคะ กินเก่งด้วย ไม่ได้มาแบบไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคิดหรอกเนาะ โอเค ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เล็กมาแนะนำดอกโมกนะ ใครอยากปลูกปลูกได้เลยนะคะ สวยปลูกเป็นแถวก็ได้นะ ถ่ายมาให้ดูแบบเวลาที่บานนะคะ น่ารักมาก ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ จ้ะหวังว่าจะชอบเหมือนที่เล็กชอบเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะทุกคน สวัสดีจ้า